วันนี้ก็กลับมาจากที่ทำงานนะครับนะ ก็มาเห็นเจ้ามีโชคนะครับ แอบเอานมให้ลูกกินอีกแล้วนะครับนะ เอา <laughs> นั่งเลยเหรอ ทุกคนดูท่านี้น่ารักอะ นั่งแล้วก็เลียลูกแล้วก็ให้ลูกกินนมนะครับ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว นั่งท่านี้เลยเหรอ ไม่อายเลย ไม่อายท่านผู้ชมเลยเหรอครับ นั่งอย่างกับคนนะครับ ทุกคน น่ารักมาก ทุกคนดูเจ้ามีโชคทำอะไร <laughs> วันนี้นะครับ กลับมาจากที่ทำงานนะ มืดค่ำแล้ว ต้องขอโทษ ภาพอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ โอ้ เราได้ช็อตเด็ดนะ คือมีโชคนั่งท่านี้เลยให้ลูกกินนมนะทุกคน <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวมันนั่งแปลกมากทุกคน นั่งเหมือนคนเลย เอาขอดูใกล้ๆ โอ้โห โอ้โห คุณลูก คุณลูก โอ้ย โอ้ย หลับตาด้วย หลับตาปี๋ด้วย มีโชคเรา โอ้โห นะครับ เอา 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 ลูกก็กินอย่างเดียวเนาะ มัน นั่นคุณพ่อนะลูกนะ <laughs> มีบุญ โอ้ย หลับตาปี๋เลย คุณพ่อมีความสุขมาก น่ารักมากนะครับนะ เจ้ามีโชคกับมีบุญนะ แอบกินนมคุณพ่ออีกแล้ว โตแล้วนะลูกนะ นะ โอ้ย มีโชคก็นอนหลับตาปี๋เลยเนาะ <laughs> นะครับ ตอนนี้ดังใหญ่เลยนะครับนะ มีโชคกับมีบุญนะครับนะ คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว อุ้ย ภาพไม่ชัดเลย ต้องขอโทษมากๆครับ เมื่อกี้วึบไป ซูมเข้าซูมออกนะครับ อ้าว อายกล้อง <laughs> หยุดแล้ว หยุดให้กินแล้วนะ หยุดไม่ให้กินแล้วนะ อุ๊ย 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 นะ ว่าไงมีบุญ มีบุญ เป็นไงบ้างลูก ฮะ แอบกินนมคุณพ่ออีกแล้วนะ มีบุญ เอ้า ไปกินต่อ เอ้า เอ้า ซูมไม่ได้นะครับทุกคน มันกลางคืน ก็คือแสงมันไม่พอ ต้องขอโทษมากๆนะครับ ซูมปุ๊บนี่มันหายเลย โอ้ย มีโชค เอา เดี๋ยวดู มีโชคนั่งลง นั่งลง นั่งลง นั่งเนี่ย เออ นั่งลง มันมุมกล้องมันไม่ได้นี่ลูก เพราะว่ามันไอ้นั่นน่ะ มันกลางคืนไง เนี่ย อ้าย นั่งลง นั่งลงลูก เนี่ยท่านผู้ชมดูเยอะมาก นี่ท่านผู้ชม ลงคลิปไหนก็ดังคลิปนั้นเลยนะครับ ลงคลิปไหนก็ดังคลิปนั้นเลย มีโชคเนี่ย มี FC เยอะนะเนี่ย โอ้ย นี่ก็มีบุญ โอ้ย นะครับ กลับมาจากที่ทำงานนะครับนะ มีบุญก็แอบกินนมคุณพ่ออีกเช่นเคยนะครับนะ โตแล้วนะลูกนะ โอ้โอ้ หยอกลูก หยอกลูกนะ โตแล้วนะ เลิกกินนมคุณพ่อได้แล้วนะ กินอาหารได้ กินข้าวได้แล้วนะ นะครับ กิน อาหารเปียกได้แล้วนะครับ แล้วก็กินนมได้นะครับ รอดตายแล้วนะ มีบุญนะ แล้วก็มีโชคนะครับ <laughs> น่ารักกับแมวตัวผู้เลี้ยงลูกนะครับ แล้วเอานมให้ลูกกินด้วยนะครับ นี่ดูทุกคนดูตา <laughs> ทำตับตาปีคือเลยนะอ๋อนะ หลับตาปีเหมือนเลยเนาะนะ FC เยอะมากเลยนะ มีโชคนะ เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่มี FC เยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วตอนนี้ <laughs> เอาลงคลิปไหนคนดูหลักหมื่นนะครับ แชร์หลักหลายร้อยนะครับ หลักพันก็มีนะครับนะ เป็นแมวตัวผู้นะครับที่เลี้ยงลูกนะครับ แล้วเอานมให้ลูกกินนะแทนแม่แมวที่หายไป แม่แมวก็หาไม่เจอแล้วนะครับ ทุกคนเอา ลูกไปเล่นหางแล้ว หยอกลูก เอาโอ้โหใจเย็นใจเย็นลูก โอ้โอ้กัดกัด อันนี้คือความน่ารักนะหยอกเฉยๆนะทุกคนเนี่ยคือกัดแล้วก็ลูกร้องแล้วก็ปล่อยนะครับ โอ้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  โอ้ตาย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 อย่ากัดแรงนะอย่ากัดแรงนะ ท่านผู้ชมเขาดูอยู่นะโอ้โหหยอกลูกหยอกลูกโอ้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  อันนี้คือความน่ารักนะครับ ก็คือแมวตัวผู้นะครับนะ ก็เลยหยอกหยอกลูกก็เลยแรงนิดนึงนะครับนะ มีบุญหงอยเลยแล้วโดนคุณพ่อกัดนะครับนะ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่เข้ามาชมตลอดเลย เอาลงคลิปไหนก็ชมนะ เห็นความน่ารักของพ่อลูกนะคู่นี้นะครับ ก็มาให้กำลังใจนะครับนะ ของมีบุญนะครับ กับมีเจ้ามีโชคนะครับนะ ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามาแวะดูแวะชม แล้วก็ หลักๆเลยก็ยังมีคนที่แบบคอมเมนต์นะครับ เข้ามาให้กำลังใจถือว่าแบบ สุดยอดมากๆ ต้องขอขอบคุณมากๆ เพราะว่าเขาบอกว่าเวลาเราลงคลิปไปเนี่ย ไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ช่าง ถ้ามีคนคอมเมนต์แสดงว่าคลิปเรามีคุณภาพนะหรือคลิปดีอย่างนี้นะครับนะซึ่งตอนนี้หลายๆ คนก็แบบโหแบบ คอมเมนต์มาแสดงว่าผมมีแต่คนอุ้ยอุ้ยใจเย็นๆนะลูกกัดโดดกัดคอแล้วหยอกลูกนะครับ นะแสดงว่ามีโชคกับมีบุญอู้กับข้ามห้อยเลยนะทุกคน <laughs> แสดงว่ามีโชคมีบุญนี้สามารถ ทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะครับนะ ได้เป็นอย่างดีนะครับ ต้องขอบคุณมากๆ ยังไงก็เดี๋ยวจะโอ้โอ้โอ้กระโดดกระโดด <laughs> น่ารักจังเลยคู่นี้เอากัดแข็งแข็งมาอุ้ย มีโชคม้วน ทุกคนเห็นด้วยกันไหมทุกคนคือมีโชคอะม้วน <laughs> ม้วนม้วนตัวตั้งแต่ไปเรียนยิมนาสติกมาทุกคน ตีลังกาม้วนตัวเมื่อกี้ทุกคนเห็นกับผมไหมคือน่ารักมากอ่ะ เฮ้ยเจ้ามีโชคมันทำได้ไงท่านี้ คนเรายังม้วนตัวไม่เป็นเลยนะ ก็คือม้วนม้วนเนาะถ้าเราเคยเรียนหนังสือ เออเออเออ power bank ตอนนี้ชาร์จแบตไปด้วยนะครับ แบตจะหมด เอาขึ้นไปขี่ power bank นะน่ารักมากเลย ไอ้มีบุญ มีบุญทำอะไรกับ power bank คุณพ่อนะฮะ คนเลี้ยงก็เรียกคุณพ่อแล้วนะ เป็นทั้งสองพ่อเลยคุณคนเลี้ยงนะครับ ต้องขอขอบคุณมาก ๆ นะครับที่เข้ามาแวะดูแวะชมเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ตอนนี้เจ้ามีบุญโตแล้วนะ แข็งแรงมากซนมากทุกคนคือแบบว่าขึ้นไปกระโดดตรงชั้นเนี้ยชั้นวางของตรงนั้นอะขึ้นได้นะคนขึ้นไปตรงสูง แล้วก็กระโดดขึ้นกระโดดลง แล้วก็ขึ้นตรงชั้นตรงเนี้ย คือซนตอนเนี้ยเขาแข็งแรงแล้วนะครับ เขาโตแล้ว เขาก็กระโดดไปโดดมานะ น่าจะเป็นเดือนแล้วนะ น่าจะครบเดือนแล้วครับจึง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 โอ้ยโอ้โอ้คุณพ่อวิ่งไปนู่นแล้ว คุณพ่อวิ่งไปนู่นแล้ว <laughs> คุณพ่อวิ่งไปนู่นแล้วใส่เห็นหนูนะครับนะโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณมาก ๆ เลยที่เข้ามาแวะดูแวะชม แล้วก็กดคอมเมนต์กำลังให้กำลังใจมาเรื่อยๆนะครับ ทุกคลิปเลยยังไงก็ด้วย <coughs> ความมีน้ำใจนะครับ แล้วก็ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หรือว่าเขาเรียกว่าส่งกำลังใจให้อะขอให้ทุกคนจากบุญบารมีที่ทุกคนสั่งสมไว้ แล้วก็ส่งกำลังใจมาให้ด้วยดีก็ขอให้ทุกท่านนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ เงินไหลนองทองไหลมา เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดก็สมหวังทุกประการนะครับ ค้าขายก็ขอให้ร่ำให้รวยทำหน้าที่การงานไหนก็ขอให้สำเร็จลุล่วงนะครับนะสุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางสำหรับวันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ